จากปัญหาความวุ่นวายในวงการสีกากีนะคะก็ทำให้ขณะนี้ค่ะแคนดิเดตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเหลืออยู่เพียง 3 ท่านเท่านั้นนะคะขณะที่ก็มีการสำรวจความเห็นจากตำรวจทั่วประเทศว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ควรจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างค่ะ แคนดิเดตผบ.ตร.คนที่ 15 นี่นะคะต้องรอลุ้นผลการในเดือนตุลาคมนี้ประกอบไปด้วยอาวุโสลำดับที่ 1 ก็คือพลตำรวจเอกกิตรัตน์ พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งก็จะเกษียณอายุราชการในปี 2569 อาวุโสลำดับ 2 ค่ะพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงจเรตำรวจแห่งชาติจะเกษียณอายุราชการในปี 2568 ค่ะและอาวุโสลำดับ 3 คือพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเกษียณอายุราชการปี 2569 นะคะ
ขณะที่สำนักวิจัยซูเปอร์โพลก็เสนอผลสำรวจเรื่องคุณสมบัติ 10 ประการผบ.ตร.คนต่อไปในใจตำรวจ จากการสำรวจความเห็นของตำรวจทุกสายงานทั่วประเทศระหว่าง 1-7 กันยายนที่ผ่านมาโดยได้สอบถามถึง 10 คุณสมบัติของผบ.ตร.คนต่อไปที่ตำรวจต้องการ พบว่าแบบนี้นะข้อมูล คุณสมบัติอันดับแรกเลยที่ตำรวจส่วนใหญ่ต้องการอันนี้ 69.9% คือเข้าถึงผู้ใต้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นทำให้เกิดความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวไม่แตกแยกรองลงมา 53% ทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชารู้สึกเป็นเพื่อนร่วมทีมรับผิดชอบร่วมกัน 49.4% มีระบบระเบียบไม่สั่งการสเปะสปะอันดับที่ 4 48.9% เป็นผู้ฟังที่ดีฟังเป็นถามเป็นกระตุ้นทุกระดับให้มีส่วนร่วมไม่รวมทุกอย่างไว้กับตนเองอันดับที่ 5 48.9% มุ่งมั่นในการทำงานสามารถขับเคลื่อนกำลังพลได้ดีมีประสิทธิภาพ
และอันดับที่ 6 ค่ะ 47% เนี่ยวางตำแหน่งคนทำงานที่ถูกต้องเหมาะสมกับงาน 44% สื่อสารได้ดีตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมบอกเป้าหมายชัดเจนลำดับความสำคัญได้อย่างเหมาะสม 42.7% ต้องมีความเข้มแข็งเด็ดขาดกล้าตัดสินใจ 40.6% ค่ะไม่รวบอำนาจไม่รวมศูนย์อำนาจไว้กับตัวเองและสุดท้าย 37.1% เคยเป็นผู้นำหน่วยระดับพื้นที่และเข้าถึงดูแลพี่น้องประชาชนค่ะส่วนภารกิจแรกๆที่ต้องการให้ผบ.ตร.คนใหม่เข้ามาดูก็คืออันดับแรกเนี่ย 77% เลยนะคะก็คือสวัสดิการของตำรวจนั่นเองค่ะรองลงมาก็คือฟื้นฟูขวัญกำลังใจของตำรวจทุกระดับชั้นแก้ปัญหาหนี้สินของตำรวจแต่งตั้งโยกย้ายให้มีความเป็นธรรมและฟื้นฟูศรัทธาของพี่น้องประชาชนค่ะ